โอเคเรามาครับรถชานเมืองในที่ สี่สามหนึ่งเจ็ด จาก วงเวียนใหญ่ไปทางมหาชัยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ สถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ ที่ยังไม่เคยมานะ นั่นไหนว่าแล้วรถตัดหน้า คันนำนะครับ หนึ่งสองศูนย์หก
โปรดทราบ สถานีตลาดพลูก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Talat Phlu Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.